สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายเสาร์วันพุธที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รวมยินดีกับ สามสิบสอง ปีของการเป็นคุณครูกับคุณครูแมวเหมียวนะคะป้าดแต่งตัวสวยว่าแม่นคุณครูแท้ <laughs> มันมันจะเป็นคำเว้าที่พ่อพ่อแม่แซวลูกๆหลานๆว่าลาแต่งตัวงามๆว่าแต่งตัวงามปานครูหลายสนะแสดงว่าคุณครูแต่ละคนก็แต่งตัวน่ารักนะคะ พิเศษคุณครูแมวเหมียวก็โดยความให้เห็นนักเรียนเห็นแล้วก็สดชื่น เป็นแบบอย่างที่ดีกับเพิ่นนั่นล่ะมื้อคืนนี่ก็ไปเบิ่งโอ้การกินเลี้ยงงานเลี้ยงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่โดมเพิ่นเห็นการประกวดโอ้ยนะคะหลงหอดลูกชายนะคะว่าเพิ่นเป็นผู้สาวเป็นลูกสาวเมื่อคืนนี่ก็เชียร์หลายๆคนล่ะนะคะทุกคนก็สวยน่ารักในแบบฉบับของตัวเองบ่บ่คิดบ่ว่าบ่ฝันเนาะบ่คิดบ่คาดฝันว่าอ่าศิลปินแต่ละคนมาแต่งหญิงเนี่ยโอ้ยสวยสวยสวยนะคะบางคนเพิ่นก็แบบเป็นอะไรหยังก็การเซอร์ไพรส์การเซอร์ไพรส์เหมือนน้องเอกชนวรินทร์ของคุณครูนะคะนะคะก็คือเบอร์สิบเอ็ดนะ <laughs> จำบ่ได้เลยนะจำแทบบ่ได้สวยสดงดงามนะคะออกมาแนะนำตัวเองโอ้ยเนาะจักเต้นจักฟ้อนนะคะออกมานะคะถือว่าเป็นการแสดงออกที่ที่น่าชื่นชมเพราะเราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินเราก็ต้องกล้าแสดงออกกันถือว่าได้ใจอย่างยิ่งเลยนะคะแต่ละคนก็มี character แบบอื้อหือสวยสดงดงามแบบเฉิดฉายบนเวทีถือว่าเป็นการเป็นเกาะเป็นการจัดงานที่สร้างสีสันถึงแม้ว่าจะเป็นอ่าก็เฮ็ดขำๆม่วนๆแต่ว่าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แต่ละคนก็มาให้กำลังใจเชียร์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 กันตลอดนะคะก็ดีใจกับเอกชนวรินทร์นะคะที่เป็นเอกกี้นะคะได้สมบทบาทได้มงลงมงลง <laughs> มงลงเบอร์สิบเอ็ดนะคะก็ดีใจนะคะก็กลับมาเป็นชายหนุ่มรูปหล่อให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ฮักแพงคือเก่าก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะคะหลากหลายในความสามารถเพราะฉะนั้นคุณครูถึงบอกเสมอๆว่าการเป็นศิลปินโอกาสที่มีบนเวทีเป็นแบบใดเฮาเฮาต้องเฮาต้องสามารถตีบทนั้นให้แตกเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการอ่าหยังก็โชว์ตัวเองนะคะวันที่ผ่านมาน้องเอกเพิ่นก็ไปหยังก็ไปไปแสดงตลกอยู่กับบ้านอุ๋งอิงสองครั้งสองคราวนะคะก็ถือว่าพ่อๆแม่ เอฟ ซี ของทางอุ๋งอิงทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รู้จักมีคนมาตั้งคำถามว่าใช่คนที่ไปบ้านน้องอ่าอุ๋งอิงที่แสดงเป็นตลกไหมอันนั้นใช่แท้แน่นอนนะคะนั่นคือเอกชนวรินทร์อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะก็ถือว่าเพิ่นได้สมบทบาทสวยจริงๆนะสวยกว่าเฮาอีกได้สวยกว่าผู้หญิงอีกแล้วเมื่อคืนแต่ละคนโอ้ยนะคะอิจฉาอยู่ <laughs> อิจฉาอิจฉาก็ถือว่าดีใจนะคะทำทำได้ดียอดเยี่ยม ก็เห็นปฏิภาณไหวพริบของน้องเพิ่นในการเป็น การตอบคำถาม การที่จะ ชนะใจกรรมการ ชนะใจท่านผู้ชมก็ถือว่าเหมาะสมนะคะ ถือว่าเหมาะสม ทุกคนบ่แม่นว่าบ่สวยนะคะ แต่ก็คือมีรูปแบบแบบฉบับของเจ้าของ แต่ที่ภูมิใจก็คือสามารถที่จะ แสดงออกในบทบาทที่ตัวเองรับผิดชอบในตรงนั้น เพราะเขาเป็นนักแสดงนี่ให้แสดงเป็น นางยักษ์ ให้แสดงเป็นตัวตลก ให้แสดงเป็น ผู้หญิง แสดงเป็นผู้ชาย หรือแสดงเป็นหยังก็แล้วแต่ เราสามารถเฮ็ดบทบาทนั้นได้ มีมีโอกาสแล้วเราก็ต้องจัดให้ได้มันแบบถึงบทถึงบาท ก้าวทีละหน่อยของเอกชนวรินทร์ มื้อนี้ครูเชื่อว่าเราเริ่มก้าวขยับไปให้คนรู้จักเราขึ้นมาหลายๆ ต่อไปเชื่อเลยว่าเอกชนวรินทร์ก็ต้องครองใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เช่นเดียวกันกับศิลปินอีกหลายๆคน ก้าวทีละหน่อย สักมื้อหนึ่งก็เป็นวันของเรานะ เอกชนวรินทร์ดีใจนำนะครับ ขอบคุณพ่อๆแม่ เอฟ ซี ที่มาทักทาย มาฟังความรู้สึก มาเบิ่งคุณครูทุกมื้อทุกมื้อก็ให้เดินทางปลอดภัยมีความสุขในการทำงาน โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้งานเป็นครูฝึกฝนเรียนรู้ไม่ต้องรีรอ อดทนสู้ไปอย่าท้ออย่ามัวแต่รอโชควาสนา เมื่อไม่ยอมแพ้คงถึงเส้นชัยได้วันข้างหน้า อย่ามัวแต่โทษโชคชะตาสองแขนสองขามีมาเท่ากัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำแล้วลงมือทำให้ได้ดังฝัน อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงานให้งานเป็นครูเป็นอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือผู้แพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไข คือชัยชนะ ไม่สูงต้องขย่ง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ใจบอกเสมอว่าต้องสู้วันนี้เรารู้ว่าทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาแสนธรรมดาเมื่อมันผ่านไป เรียนรู้ทุกอย่างเอาไว้เมื่อคราวเติบใหญ่คงได้ใช้ มัน ทุกการทำงานคือประสบการณ์อันแสนเลิศล้ำมันฝึกมันฝนจดจำแล้วลงมือทำให้ได้ดังฝัน อย่าบ่นว่าเหนื่อยอย่าบ่นว่าหนักให้รักในงานให้งานเป็นครูเป็นอาจารย์เมื่อเรารักงานงานก็รักเรา ถ้าล้มแล้วเลิกนั่นหรือก็คือผู้แพ้ ล้มแล้วมาแก้ มาไข คือชัยชนะ ไม่สูงต้องขย่ง ไม่เก่งต้องขยันเอา ถ้ารอวันพร้อมเหมือนเขา คงต้องรอตลอดชีวิต อย่ากลัวอะไรในเมื่อหัวใจเรายังเต้นอยู่ใจบอกเสมอว่าต้องสู้วันนี้เรารู้ว่าทำเพื่อใคร เรื่องร้ายผ่านมาแสนธรรมดาเมื่อมันผ่านไป เรียนรู้ทุกอย่างเอาไว้ เมื่อคราวเติบใหญ่คงได้ใช้ มัน